อุ๊ยยังไง ต่ายชุติมาโพสต์รูปแอปเปิลพร้อมแคปชั่นชวนเอ๊ะ ดูพยายามดีนะคะ เล่นเอาขาเมาส์ขาเผือกต้องเตรียมตัวทำการบ้านอีกแล้ว เมื่อล่าสุดค่ะ มีคนออกมาแชร์ว่าต่ายชุติมานั้นได้โพสต์ข้อความปริศนากลาง ไอ จี Story ก่อนที่จะลบออกไป โดยเป็นการแชร์ภาพลูกแอปเปิลที่ด้านหนึ่งถูกกัดไปแล้ว แต่เงาสะท้อนในกระจกกลับพบว่าแอปเปิลอีกด้านไม่มีรอยกัด และมีข้อความในภาพที่แปลได้ว่าออนไลน์ไม่จริง และสาวต่ายก็ใส่แคปชั่นเพิ่มเติมว่า ไม่รู้ว่าจะสื่ออะไร แต่ก็พยายามดีนะคะ ลงแล้วลบหนูงงเด้แม่แม่พร้อมกับอิโมจิหัวเราะจนน้ำตาไหล อย่างไรก็ตามค่ะโพสต์ดังกล่าวของสาวต่ายก็ถูกลบออกไปหลังโพสต์ได้ไม่นาน แต่ก็มีชาวเน็ตค่ะตามแคปทันและเอามาแชร์ต่อจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ว่าเจ้าตัวนั้นต้องการจะสื่อถึงเรื่องอะไร แต่ก็มีอีกด้านที่มองว่าสาวต่ายอาจจะตั้งใจสื่อถึงเรื่องราวในโลกออนไลน์ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดตามข้อความในรูป ไม่ได้ต้องการจะพาดพิงถึงใครหรือเปล่า อีกด้านก็บอกว่าถ้าไม่ได้เจตนาแอบแฝงเชิงลบถึงผู้อื่น ไม่จำเป็นต้องลบก็ได้นะคะ ถ้าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆ ลงแล้วลบนี่จะให้เราคิดในแง่บวกแบบนี้ได้หรอ เป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ